จากกรณีเหตุลอบวางระเบิดที่อำเภอศรีสาครนะครับ ทางด้านรองแม่ทัพภาคที่สี่ก็ได้ลงพื้นที่ติดตามเหตุลอบวางระเบิดบ้านเรือนประชาชนกลุ่มเปราะบางที่อำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาส พลตรีไพศาลหนูสังรองแม่ทัพภาคที่สี่รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ผู้ก่อเหตุลอบวางระเบิดบ้านพักอาศัยของประชาชนกลุ่มเปราะบางหรือผู้พิการที่บ้านเลขที่ แปดสิบสี่ทับสอง หมู่ที่สอง บ้านตะโละตำบลซากออำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสพร้อมกับเยี่ยมนางสาวซาริพะยักมิงนะครับอาอาชีพรับรับจ้างทั่วไปอาศัยอยู่กับบุตรสามคนซึ่งหนึ่งในนั้นมีความพิการไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้โดยรองแม่ทัพภาคที่สี่ก็ได้มีการกำชับกำลังพลในพื้นที่ให้ปฏิบัติงานด้วยความระมัดระวังอย่าประมาทแล้วก็รอบคอบในทุกภารกิจกำชับให้ทุกนายทุกหน่วยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องเพิ่มความเข้มงวดประสานกำลังทุกภาคส่วนเพื่อรักษาความปลอดภัยพื้นที่และพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์
สำหรับบ้านหลังดังกล่าวครับอยู่ระหว่างการก่อสร้างตามโครงการหน่วยเฉพาะกิจนราซ่อมสร้างปันสุขโดยกำลังพลจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจสังกัดกรมทหารพรานที่ สี่สิบเก้า เป็นหน่วยรับผิดชอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลให้มีกำลังพลเสียชีวิตหนึ่งนายได้รับบาดเจ็บสี่นายนะครับทางนี้กรมนภาคสี่ส่วนหน้าจะดำเนินการติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุจะไม่ให้ใครมาทำลายความสงบสุขในพื้นที่พร้อมกับความร่วมมือพี่น้องประชาชนครับหากพบเห็นหรือว่ารู้เบาะแสกลุ่มกระทำความผิดขอให้แจ้งมาที่สายด่วน หนึ่งสามสี่หนึ่ง นะครับสายด่วน หนึ่งสามสี่หนึ่ง หรือว่าโทรศัพท์หมายเลขสายตรงของแม่ทัพภาคที่สี่โทร ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสาม สองเก้าเก้าเก้า บนหน้าจอแล้วครับ